นะครับนะ ให้เข้าใจนะครับนะ ผมบ่ได้ไปหลอกลวงไผนะ ผมเฮ็ดของผมมาแต่ไหนแต่ไรนะเว้ามันแบบตรงๆเลยมันสิเว้าลำบากนี่รำคาญนะสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดนะ ผมบ่ได้ไป ตั๋วไผนะ เอาเงินมาให้ผมเฮ็ดแหน่ผมว่าบ่มีนะ ผมเฮ็ดของผมมาแต่ไหนแต่ไรนะ ต้องเข้าใจนะ คันข้องใจมาคุยกันเลยนะ บอกไว้ก่อนนะ คือบ่ได้ไปเอาตั๋วไผมา เอาเงินไผมาเฮ็ดอยู่แล้วนะเฮ็ดมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอันนี้3 ปีละเฮ็ดมาอยู่นี่ นะต้องเข้าใจกันเด้ครับ มาอันนั้นอันนี้นำบ่ได้เอ็นเห็นเพิ่นนั่นผู้นี้เฮ็ดเอ้า ก็แล้วแต่พวกเจ้าเด้ บอกเลยเฮ็ดมาล่ะ ในอันที่ได้ยินกันนี่คือผมทั้งนั้นเขียนเองนะ แล้วบ่ได้เขียนให้ไผพร้อมเขียนให้ผมเองนี่ผมต้องเฮ็ดของผมจนประสบความสำเร็จพู้นเด้ แล้วจุดยืนผมมีนะ แม่นเอาเงินมาให้ก็บ่เอานะบอกไว้เลยบ่ต้องเอามาให้นะบ่มักบ่เอาของไผนะ มักต้องการเฮ็ดเอง จนกว่าสิ ประสบความสำเร็จนะบอกไว้ส่ำนี้ล่ะให้เข้าใจนะ